ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูมอคค่าเย็นนะครับ ซึ่งเราจะใช้หม้อต้ม Moka pot แบบ 3 cup นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ครับและก็ตอนนี้นะครับเพื่อให้วิดีโอมัน เร็วที่สุดนะครับ ก็ตอนนี้ผมใส่โกโก้ผสมนะครับ ไป 1.5 ออนซ์นะครับ แล้วก็นมผสม นะครับ 1 ออนซ์นะครับ จำให้ดีนะครับ โกโก้ผสม 1.5 นมผสม 1 ออนซ์นะครับ ซึ่งโกโก้ผสมและนมผสมนั้น ผมคิดว่าสูตรของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ ส่วนวิธีการผสมของโกโก้นะครับ ก็ ใช้โกโก้ประมาณ 12-15 กรัมนะครับ แล้วก็ เทนมผสมไปประมาณ 4 ออนซ์นะครับ ผสมไปนะครับ แล้วก็ใช้น้ำร้อนประมาณ 4 ออนซ์เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็สูตรโกโก้ผสมของผมนะครับ ก็ถ้าชงต่อ 1 แก้วเลยนะครับ ผมจะใช้สูตรก็คือ น้ำร้อนประมาณ 4 ออนซ์นะครับ ฟังค่อยๆฟังนะครับ น้ำร้อนประมาณ 4 ออนซ์นะครับ แล้วก็ผงโกโก้ประมาณ 15 กรัม แล้วก็นมผสมนะครับประมาณ 4 ออนซ์นะครับ ก็จะผสมกันเลย อัตราส่วนตรงนี้เราจะได้ 1 แก้ว ถ้าใครสั่งโกโก้เราจะสามารถเทใส่แก้ว 16 ออนซ์ได้ทันทีเลย ส่วนนอกนั้นเราก็เอามาผสมกับกาแฟนั่นเองนะครับ ก็มาใช้อัตราส่วนของโกโก้กับนมผสมอีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออัตราส่วนที่จะทำมอคค่านั้นก็คือโกโก้ผสม 1.5 ออนซ์นะครับ แล้วก็ นมผสมที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ อีก 1 ออนซ์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใช้หม้อต้ม Moka pot แบบ 3 cup นะครับ แบบของจีนอย่างนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ โอเค ทีนี้มาคุยเรื่องกาแฟก่อนครับ กาแฟแต่ละคนเนี่ยก็จะใช้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นรสชาติของโกโก้มันก็จะแตกต่างกันนะครับ แต่ปริมาณที่จะทำวันนี้ผมจะใช้กาแฟนะครับ ที่จะมีส่วนผสมของอาราบิก้าเนี่ย 70% แล้วก็โรบัสต้าประมาณ 30% นะครับ ก็จะเอามาใช้ในการทำกาแฟเย็นนะครับ มันจะเข้มข้นนะครับจำไว้นะครับ แต่ว่าแล้วแต่บางคนนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าใส่โรบัสต้ามากไป ถ้าเกิด ลูกค้าคนไหนเนี่ยกินโรบัสต้าไม่ได้ก็จะเกิดอาการใจสั่นนะอันนั้นต้องระวัง เพราะฉะนั้นอันนี้ส่วนผสมแค่ 30% ผมคิดว่าไม่น่ามีผลกระทบกับร่างกายมากฮะเพราะมันต้องไปผสมกับน้ำผสมกับนมผสมกับโกโก้ ผมคิดว่ามันก็ไม่น่ามีผลอะไร แต่มันจะมีผลดีกับกาแฟเย็นก็คือทำให้กาแฟเย็นเนี่ยไม่จืดชืดเกินไปรสชาติกาแฟยังมีอยู่นะครับ โอเค ลุยกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมทำวิดีโอที่ผ่านมานะครับอย่าลืมเรื่องฟิลเตอร์นะครับถ้าทำขายนะครับแนะนำให้ใส่ฟิลเตอร์นะครับเพื่ออะไรเพื่อ มันจะได้ไม่มีผงของ ผงกาแฟเข้าไปในกาต้มนี่นะครับหรือเวลาเทเข้าไปเนี่ย เทเข้าไปในแก้วนะครับผงกาแฟมันจะได้ไม่เข้าไปคนทานเขาจะได้รู้สึกดีนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นกาแฟร้อนเนี่ยโอ้โหเสิร์ฟแล้วมีผงกาแฟ อยู่ในถ้วยด้วยเนี่ยโอ้โห คนดื่มนี่ลูกค้านี่บ่นน่าดูเลยครับโอ้บอกกาแฟไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ใส่กระดาษฟิลเตอร์นะครับอย่าลืมนะครับใส่กระดาษฟิลเตอร์นะครับ ใส่กระดาษฟิลเตอร์มีใส่แบบ2แบบนะครับแต่ผมทดลอง วิดีโอที่แล้วนะครับผมก็บอกว่าให้วางงี้มันจะไม่บิดไม่เบี้ยวเวลาเราขันเกลียวอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับแล้วก็ใส่อีกแบบนึงคือใส่ที่นี่นะครับ ใส่ที่นี่นะครับโทษทีไม่ได้ดูวิดีโอ ใส่ที่นี่นะครับใส่ที่ตัวกานี่นะครับแล้วก็กดลงไปแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็หมุนนะครับซึ่งตรงนี้ครับเวลาที่เราจะสังเกตว่าเดี๋ยวผมจะแจ้งปัญหาหลายๆคนนะฮะใส่ฟิลเตอร์ไปแล้วมันรั่ว นะครับเพราะว่าอะไรเพราะตัวกระดาษเนี่ยครับมันดันปิ้นออกมาตอนที่เราหมุนนี่เอง มันปิ้นออกมาแล้วมาทับเกลียวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะครับว่าเราใส่เกลียวแล้วเนี่ยกระดาษไม่หมุนตามด้วยนะครับเราต้องมั่นใจว่ามันตรงแน่นอนโอเคลุย ตอนนี้เราก็จะทำการตวงกาแฟที่3ออนซ์นะครับ2 3ออนซ์นะครับ จะสังเกตว่ากาแฟยังเหลืออยู่อีกนะครับเนี่ยกาแฟยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำอเมริกาโน่ กินซะเลย <laughs> ของโปรดเราโอเคจากนั้นผมก็จะเทกาแฟผสมเข้าไปบางร้านเขาไม่เทกาแฟผสมนะครับเขาจะ แยกเลยนะครับจะแยกไอ้นี่เทไปก่อนแล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็เท กาแฟตามหลังนะครับแล้วให้ลูกค้าในคนเองแต่ของผมเนี่ยผมจะเทลงไปผสมเลยนะครับแล้วเดี๋ยวตักน้ำแข็งทีหลัง เนี่ยครับก็คนเลยครับ หอมมากเลยครับกลิ่นหอมขึ้นมาจากนี่ขนาด outdoor นะครับถ้าเป็น indoor นี่ไม่ต้องสืบ โอเคเดี๋ยวตักน้ำแข็งแป๊บนึง แก้วที่เราใช้นะครับจะเป็นแก้ว16ออนซ์นะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าสูตรตัวนี้ผมใช้แก้ว16ออนซ์นะครับ พอดีเลยครับเห็นไหมฮะพอใช้แก้ว16ออนซ์จะเห็นว่าพอดีเลยนะครับถ้าเราใส่น้ำแข็งนิดนึงก็จะพอดีนะครับก็เติมน้ำแข็งอีกหน่อยนะยังไม่จบนะครับสูตรนี้เราก็ควรจะ เทนมจืด ราดหน้าไปนิดนึงนะครับ ก็กะเอาเลยครับไม่ต้องซีเรียส ครับนี่ก็เราก็ได้มาแล้วนะครับเจ้า
เรียบร้อยนะครับ
มอคค่าเย็นนะครับ ก็ ย้ำอีกทีนะครับก็คือสูตรก็คือ โกโก้ผสมนะครับ 1.5 ออนซ์นมผสม1ออนซ์นะครับแล้วก็กาแฟอีก3ออนซ์นะครับจะรวมกันแล้วเนี่ยเทใส่แก้ว16ออนซ์มันจะพอดีเลยนะครับอันนี้คือสูตรของผมนะครับทีนี้ใครไปทำกินแล้วบอกว่าไม่อร่อยเอ๊ะบอกสูตรไปได้ทำไมต้องคิดให้ดีก่อนว่าสูตรแต่ละคน เราต้องไปปรับเองอย่างเช่นถ้าคุณชิมแล้ว ไม่อร่อย คุณก็สามารถปรับเพิ่มลดได้นะครับเพราะอันนี้เป็นสูตรที่ไม่ตายตัวเพราะว่าสูตรของเราแต่ละคนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกาแฟด้วยถ้ากาแฟเราเข้มข้นนะครับผมก็จะใช้สูตรของผมแบบนี้นะครับบางคนใช้กาแฟจืดนะครับแล้วก็มาผสมแบบตามผมตามสูตรก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเราต้องมีเทคนิคด้วยตัวของเราเองก็ วิดีโอเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นส่วนหนึ่งของไกด์เป็น guideline ให้เรานะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเราถ้าเรามีมันสมองเราต้องเอาไปปรับปรุงเองนะครับปรับแต่งเอาเองนะครับโอเคนี่ก็คือเมนูมอคค่าเย็นนะครับที่ ต้มด้วย Moka pot 3 cup นะครับ แล้วก็ใช้สูตรตามนี้นะครับก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งเนี่ย เพื่อมีวิดีโอใหม่ขึ้นมาเนี่ยทุกคนจะได้เห็นกระดิ่งจะได้เข้ามาดูนะครับเพราะว่าการกดกระดิ่งมีความสำคัญนะครับถ้าใครจะสนใจเรียนรู้ในโลกโซเชียลนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้านล่างนะครับที่มันอยู่ใต้วิดีโอนะครับมันจะอยู่ข้างๆติดตามครับอย่าลืมนะฮะตรงนั้นสำคัญนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ